ครับได้อีกแล้วนะครับหนึ่งตัว วันนี้เราจะทำปูผัดผงกะหรี่นะครับ ปูนี่ปีปีอีปีอีปี <laughs> นะครับก่อนอื่นก็มาทำน้ำผัดกันก่อนนะครับ ผมใช้เนื้อนมข้นจืดนะครับ1ถ้วยตวงนะครับ ผงกะหรี่นะครับ2ช้อนโต๊ะ ปรุงรสยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ1ช้อนชา ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับ2ช้อนโต๊ะ น้ำพริกเผาผมใส่2ช้อนโต๊ะไปเลยนะครับก็น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะ ครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน ไก่3ฟองนะครับใครจะใช้กี่ใบก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับตีให้มันนั่นก่อน นะครับ แล้วก็ใส่ไปเลย นะครับตั้งตากันก่อนเลยครับปั๊มเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่มันตังนิด แล้วก็มาใส่กระเทียมสับกันเลยนะครับ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนี่ นะครับกระเทียมได้ที่แล้วก็เอาปูลงก่อนเลยนะครับพอกุ้งลงทีหลังนะครับ ใส่ลงไปเลย นะครับ เราก็มาดูปูกันนะครับ หลังจากเราครอบไว้ นะครับ แล้วก็ผมจะมาใส่กุ้งทีหลังนะครับ ใส่ไปเลยครับ เพราะว่ากุ้งเรามันจะสุกเร็วไง ถ้าเราใส่พร้อมปูเลยเนี่ยเละนะครับ พอดี ปูผมได้มาตัวเดียวนะครับ ก็ใส่กุ้งไปด้วยนะครับพอไม่พอนะครับแอดมินกินคนเดียวก็หมดแล้วนะครับปูตัวหนึ่ง
แหม
พอกุ้งสุกได้ที่แล้วก็เราใส่ผงกะหรี่ลงไปเลยนะครับผัดให้มันได้กลิ่นหอมด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ในน้ำซอสด้วยแล้วก็ผัดอย่างนี้ด้วยนะครับ ความหอมของผงกะหรี่เนี่ยจะได้หอมโชยมานะครับ เสร็จทุกอย่างแล้วก็เราเอาน้ำที่ว่าเราทำไว้นะครับ น้ำผัดของเราก็ใส่ลงไปเลย นะครับ แล้วก็ใส่วอร์มเลยนะครับผมใช้นะครับใส่ไปเลย นะครับ
โอ
แล้วก็ผัดต่อ้
น่ากินจัง
หอมหอม
ทำครั้งแรกใช่ไหมนี่
ครั้งแรกในชีวิตนะครับ แม่รู้แม่ด่าได้เลยเนี่ยใช้มาตั้งแต่ข้าวเนี่ย นะครับ ก็ใส่พริกไทยไปสักหน่อยนะครับ แล้วก็ผัดให้มันแห้งสักนิดหนึ่ง ใส่พริกนะครับ ผมจะไม่ใส่หมดนะครับพริกผมจะไว้โรยหน้าด้วยนะครับต้นหอมก็เหมือนกันนะครับ เราปกติจะใส่กุ้ยช่ายไปด้วยนะครับ แต่กุ้ยช่ายพอดีผมไม่มีนะครับ เราผัดให้เข้ากัน นะครับ แค่นี้ครับเสร็จแล้วนะครับหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะครับผมตักเสิร์ฟเลย
โอ้โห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 
เอาจานจานจาน